โอ้เนี่ยครับโรงแรม เรามาถึงโรงแรมแล้วนะครับ อย่างหรูเลย
เอา ที่ผมเดินรอบ
เอ้ย
สามสามสองศูนย์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คุบหนู
สี่ครับ
คุบหนู โอ้ยเป็นเก่งอยู่ เก่งเนี่ยบ่ไหว
แค่แขนน้องจะหลุดนะอย่าทำอย่างนั้น
โอ้ยแม่ แม่
มีลิฟต์อยู่นะป้า
นั่งลิฟต์ก็กลัว
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้
ห้องชั้นหนึ่งชั้นสองก็จะมี
โอ้ สุดยอด
เอาบัตรป้าลงทะเบียนได้ป่ะค่ะพรุ่งนี้เวลาเช็คเอาท์ก็ป้าก็จะได้
สุดยอด หรูหรา
ลดหย่อนภาษีนั่นเหรอ
ไม่เธอไปเปิดกับหน่วยงาน
อ๋อไม่ไม่ ถ้าเป็นลดหย่อนเอา
มันไปเล่นตรงนู้นไปเล่นตรงนู้นไป มีอาหารเช้า
เจ้านายเจ้านาย มานั่งกันเถอะมานั่งกันเถอะ ดีไหม ไอ้ ไอ้ เปรี้ยว เปรี้ยว หนักปะอ่ะถือซอยปะ
ว่าเป็นยังค่ะ
เปรี้ยวของแท้หรือของปลอมวะอยากรู้ ของปลอม ไม่เอา หนูไม่เล่น หนูไม่เล่นเนาะหนูไม่เล่น ไม่เอาพี่เขาจับแล้วเนาะ
บ้านกล่องบ้านกล่อง บ้านกล่องเลยบ่มีสิทธิ์แล้ว มือน่ะ
ไม่เล่นนะ ไม่เอานะ ร้านหยา ร้านหยา
แจ้งแจ้งทุกห้องเหรอไปกินข้าวเช้าบนชั้นบนเหรอคะ อ๋อห้องข้างหลัง
ส่วนลดอันนี้เงินมาจำสามร้อย
ใช่อันนี้มาจำคีย์การ์ดสามร้อย
อ๋อ
รวมคีย์การ์ดตัวนั้นค่ะ
ใช่ไหมติด
มามา
แล้วนี่เราบินที่ยัง
อะไรเอ่ยถ่ายผมผมถ่ายรูปส่งไปในนี่
ง่วงนอนหรือเปล่าง่วง หรือเปล่าง่วงหรือเปล่า ไปไปส่งไปส่งไปส่งคุณยายกันเถอะ ไปส่งไปส่งคุณยาย
แม่
ไปส่ง
โอ้
คุณยาย
โอ้ต้องเป็นเรื่องอย่างอื่นเอามันดีกว่า
โอ้ยเดี๋ยวเดาเอง
ยับตลอดเวลาเลย
มันน่าเกลียดนะถ้าว่าพี่บ้าเลย
ตอนเช้ามากินข้าวตรงนี้นะจ๊ะ
บ่บอกกับหัวเลย
โอ้โอ้ย
ตอนเช้ามากินข้าวตรงนี้นะตอนเช้ามากินข้าวตรงนี้
ได้หาแล้ว
ลงมาเล่น
สู้ไปคุยกันเลย
นี่ตอนเช้ามากินข้าวตรงนี้นะ
น่าเกลียดล่ามกเลย อ๋อห้องเนี่ย
นี่ตอนเช้ามากินข้าวตรงนี้นี่ไง
อ่า ห้องอาหาร
พี่หาวเนาะค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
คือบนอนโรงแรมโลด คือบนอนนี่โลดเท่าใดก็ไม่ จักโมง
แปดร้อย
อ๋อเป็นร้อยแหอาหาร
ได้อาหารเช้าด้วย
ค่ะครับผมห้องเขาไปนี่อ๋อเขาไปถึงของครับผมครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อ๋อห้องของของห้องไปอีก
ชั้นสี่มาจ้ะ
ชั้นสี่สิ
นี่พี่โอข้างบนเปิดถึงหาทุ่ม
เออ
ขึ้นไปนั่งเล่นได้ข้างบน
เออเดี๋ยว
ราคาน่ะ
ขึ้นไป
แมนแล้วเราก็ได้ส่วนลดค่าอาหาร สิบเปอร์เซ็นต์ของ ราคาข้างบนเพราะว่าเราเป็นลูกค้าแล้ว
ข้างบนนี่เวลาไหนอาหารเนี่ย
อันนี้เขาให้เราขึ้นไปซื้อกินเองไปดื่มไปดริงก์
อ๋อแต่ได้ส่วนลดจากอันนี้
ได้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์แมน
อ๋อ ไม่ดื่มไม่ดิ้งแล้ว
ดึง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 
เขาขึ้นไปนั่งเบิ่งจะเขาอ่ะ
อันนี้
เนาะ
สี่เท่าไหร่คะป้า เลขห้องอ่ะ
สี่ศูนย์หก
สี่ศูนย์หก ขวามือหรือเปล่าหรือซ้ายมือ ซ้ายมือ
นั่นดิ
อันนี้ อันนี้เป็นสี่ศูนย์แปดสี่ศูนย์เจ็ดเลย
เอ้า สี่ศูนย์หกชั้นที่สี่
นี่
ห้องที่หก
ที่นี่เลยโอ้โรงแรมดี จะได้นอนสบายสบาย
ใช่ไหม
แม่น
อ๋อ แสดงว่าเช็คอินบ่อย
โอ้ดีจังเลย ว้าว เอ้ยว้า
ปิดประตูด้วยลืมถอดเกิด
ว โอ้สม สมกับที่มาเฮ็ดเขาเป็นเจ้าของแรมภูเก็ต
ชื่อ เอามาตรฐานเลย เดี๋ยวทำงานไป
ราคาก็โอเคด้วย มีไดร์เป่าผมให้ด้วย
อุ้ยป่าอุตส่าห์พกแต่ว่าอยู่ในรถ เพราะว่าป่าสาทุกเสานะ เอาเปิดไฟตุ๊กติ๊กเปิดไฟทั้งหมดกันนะ สวยสวย ปวดตุ๊กติ๊กไป
เอา อ๋อ ไฟน่าจะเปิด ได้แค่นี้หรือเปล่า
ไฟหลุมไฟหลุม
โอ้ผิดดิ เออ โอ้ห้องน้ำห้องน้ำนี่นอนได้คนหนึ่งเลย ไปไปเข้าไปเข้าไป
โทรศัพท์ ดูห้องน้ำก่อน เอ้ยเกือบพี่โอไหม
แม่สินอนจังไดล่ะสิบ่ได้ขอเตียงเสริมบ่
ขอเตียงเสริมให้พี่โอ
เนาะทางเนี่ย
อ้าวขอได้อยู่ติ
ขอเตียงเสริมอาจจะจ่ายเพิ่มประมาณสามร้อยบ่
ว่าไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ไม่นั่งพื้นก็ได้ แม่ไม่มีปัญหา
มันบ่ส่วนอายเปิดอีกห้องหนึง
โอ้คือได้
แค่เปิดแอร์ไปเนี่ย
เอาลืมมึงจะมึงมึง
โอ้ยเร็วๆเนี่ยเธอ